ช่วงในสุดวันนี้ก็มาถึงแล้ววันนี้จะได้สร้างเรือไหมล่ะ ท่านผู้ชมนี่อดใจแบบจนแบบ
อ่ะฮะ
หมูคอจะขาดแบบอ้อ จนอันนี้จะทะลักออกจากคอแล้วฮะ
ส่วนเขาก็จะรอตบปลาใจจะขาดแล้ว
ก็นะฮะ
ได้
สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาอยู่กับผมโชกุน ยายีแล้วก็มีนานะครับแล้วก็อัญเชิญสมบัติเทวะด้วยไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะอ่าก็นะฮะวันนี้พวกเราสามคนจะมา สร้างสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือสร้างเรือ สร้าง เรือ พอแล้ว เรือนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแข่งสร้างเรือกันนั่นเองมาเดี๋ยวผมขออธิบายอะไรย่อๆก่อนนะมีนาเนาะมา
นะ
อันนี้มีนาอาจจะถูกใจก็ได้แต่ถ้าเป็นนายานี้ผมจินตนาการออกเลยว่ายาจะสร้างอะไรภัตตาคารอาหารสุดหรูกลางทะเลที่เป็นเรือ
ไม่ใช่เธอเขาจะสร้างเรือเขาจะสร้างเรือเก็บปลา เก็บปลาเยอะๆมาหลอกหลอก
เออนะ อย่าเพิ่งเอาไปนะเดี๋ยวขออ่าอธิบายก่อน <coughs> นะนี่ครับผมได้เตรียมอุปกรณ์ให้คนละสามชิ้นแล้วนะครับซึ่งกติกาวันนี้ง่ายๆเลยก็คือให้ทุกคนออกแบบเรือตัวเองขึ้นมาแต่ว่าเราจะมีอุปกรณ์เบื้องต้นทุกคนนะเราจะมีไม้ให้กันแค่คนละหกสิบสี่เอ้ยคนละหนึ่งกองแค่นั้นเองครับถ้าอยากหาทรัพยากรเพิ่มหรือว่าอยากจะไอ้นะเขาเรียกว่าไอ้นะอยากจะแบบตกแต่งเรือเพิ่มเช่นแบบเอ้ยอยากเติมไฟบนเรือจังเลยก็ต้องไปหาทรัพยากรเองนะครับแล้วก็มาตกแต่งเรือกันและสุดท้ายตอนปิดคลิปเราก็จะมาประกวดกันว่าเรือของใครสวย กว่ากันนั่นเองนะครับมาซึ่งผมก็เตรียมอุปกรณ์ให้แต่ละคนละนี่ ซึ่งถ้าใครอยากจะเอาอุปกรณ์เพิ่มเติมก็ต้องหาเองนะครับซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์ไม้เบื้องต้นให้หรือว่าใครขี้เกียจก็ไม้ล้วนๆเลยอย่างเช่นผม
ก่อน
<laughs> ได้อีกเนาะนั่นแหละฮะมา
ต้นไม้คือดีที่สุดถ้าใช้หินนะเดี๋ยวจมแน่นอน
สาม สองหนึ่งเราเราสามมามาเก็บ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 มาละมอเตอร์อะไรเก็บหมดเนม คนละอันนับคนละอันนี่เก็บหมดเธอเอาไม้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมน้ำมัน
ทำไมล่ะ
โอเคมา
เขามีไม้เพิ่มเลย
ผมก็จองตรงกลางเลยผมจองผมจองท่าเรือตรงกลางนี้เดี๋ยวทุกคนไปหานี่กันนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่นานไม่นานมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไม่ ไม่ปักข้างเรือได้ไหม
เดี๋ยวเราสาธิตอะไรการสร้างเรือเบื้องต้นก่อนนะ การที่เราจะวางไอเนี่ยมาไม่นานการที่เราจะวางไอนี่ใช่ไหม มาเดี๋ยวเธอดูจากจากนี้ก็ได้มา นี่ใช่ไหมครับเราต้องวางบล็อกหนึ่งก่อนนี้ใช่ไหมให้มันมีบล็อกนี้แล้วก็ ต้องวางนี้ขึ้นมา จึ๊บนี่ให้แบบนี้ครับเพราะเราจะได้สร้างเรือตรงกลางท่าน้ำนี้ได้เลย ประมาณนั้นนะครับคือแบบเราสร้างบนผิวน้ำไม่ได้ไม่งั้นเรือมันจะเออเรือต้องสร้างในน้ำเท่านั้นฮะเรือจะออกมาโอเค
ไปหามุมลับๆสร้างเรืออยู่คนเดียว
นั่นแหละแล้วก็ห้ามมีอะไร
อันเชิญสมบัติเทวะ
มาบังด้วย ซึ่งนะก็วันนี้นั่นแหละฮะอย่างที่ทุกคนเห็นใช่แล้วแล้วต้องมาสร้างเรือกันมาไหมนะของวิเศษตรงนี้ โอเคมา ทุกคนสามารถเอาอันนี้ไปได้นะ เอาไปคนละห้ากระปุกพอไอ้ก้อนเมฆเนี่ยเพราะมันเรามันสามารถวางบนอันนี้ได้เป็นของสำคัญในการจะวางกลางทะเลเหมือนกัน มา ตอนนี้เราเริ่มแข่งกันสร้างเรือนะครับมา ตึม
กันก่อนเลยฉันมาเอาของฉันเพิ่มก่อน
ใช้สมบัติเทวาเรื่อยๆอ่ะ
อืม อย่างนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากวางอันนี้แล้วก็เริ่มเริ่มวางไม้เลยนะฮะ ถูกไหมนะ เออโอเค วางนี้ไปละแล้วก็เดี๋ยวจะต้องวางนี้ อึ๊บอ่า ให้มันเป็นอย่างนี้
ไม่รู้ไม่มีไอเดียในการสร้างเรือด้วย
อ่าเธอจะสร้างยังไงก็ได้ครับเธออยากสร้างอ่ะเธออยากสร้างเรือแบบไหน ภัตตาคารแบบซันจิหรือว่าอะไรยังไง
ไม่รู้สิแล้วแต่เลย
นั่นแหละแล้วแต่ตัวเองเลย แล้วมาดูกันว่าของใครจะสวยกัน
เรือใคร
อันนี้ไม่ได้จริงจังมากนะแค่แบบประกวดเล่นๆเฉยไม่มีรางวัลอะไรเพื่อสำหรับเก็บปลาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสุดจัดไอ้แบบแม่แม่ยีนี่หัวมิแม่ยีนี่แบบไม่แต่ปลานะฮะปลาเมม
ปลาแล้วก็อาหาร
เดี๋ยวไอ้อันนี้ได้รวยแน่ เอ้ยอย่าเอามาทับกันสิเธอมาทับกันมาทับกัน
เอาเหรอ
นี่ไง
จี บี ที บี ทับกันอ่ะ
มันทับกับมันทับกับอาณาเขตเขาแบบไม่ได้มันต้องการอาณาเขตของที่สิ
เอ้า
เป็นไงบ้างตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยหาของอยู่
โย้ยกระเต็ดไก่ เอาเหรอโอ้ยมีนาอ่าอันนี้อันนี้มีนาจริงจังฮะอันนี้มีนาเอาจริงเพราะว่าเธอคิดว่าครั้งนี้ใครชนะวะเขาว่ามีนาชนะ
หาของไม่เจอ
เพราะว่ามีนาจริงจังมากเลยเนี่ยเขาแบบเขาวางเขาเพิ่งวางไม้กากาเองเนี่ยเฮ้ยยาย่ายาย่าเน้นเก็บฮะของยาย่าไม่เน้นสวยแต่ยาย่าเน้นเก็บ
เน้นเน้นใช้งาน
เออใช่เดี๋ยวจะมีรางวัลประกวดแบบเฮ้ยรางวัล เน้นใช้งานดีเด่นหรือว่ารางวัลสวยดีเด่นนี้เออ
ฉันสวยฉัน
เพราะว่ารางวัลสวยดีเด่นเป็นของมีนาชัวร์
ฉันเน้นความเร็ว
โอ้โห มึงจะติดใบพัดสองอันเลยเหรอพวก จะบินไปอวกาศเลย
<laughs>
And then tonight ในหัวสมองผมนี่แบบมีลิงอะ หัวสมองผมลิงมากนี่คือตัดที่มีนามีนาแบบสมองมีนาแบบกำลังคิดคำนวณแบบไฮเทคแบบซื้อไอแซคนิวตันไอคิวสองร้อยฮะส่วนผมนี่
ฉันจะบอกความจริงให้นายนะในหัวจอนี้ฉันคือโล่งมาก
ในหัวสมองในหัวสมองผมแบบ ผมสร้างเรือใหญ่ๆแล้วผมเน้นบิ๊กเบิ้ม
ตีตีดิตีมาดิ
อืมนี่เน้นบิ๊กเบิ้มระวังขยับไม่ได้ อืมของอาย่าอาจจะเน้นธุรกิจฮะ อาย่านี่หัวธุรกิจอยู่แล้วผมนี่หัวลิงฮะ เน้นแบบเน้นอะไรกังๆลิงๆอะไรไม่รู้ นั่นแหละสิ่งผมเน้นส่วนมีนานี่เน้นคิดคำนวณแบบเสื้อไอแซคนิวตัน
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เอาแล้วเอาแล้วแล้วเอาแล้วอีกแล้วครับไม้ผมจะหมดแล้วเหลือแปดอันแล้วแปดก้อนเอง ว้าวไม่น่าสร้างใหญ่เลย
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า no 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 no
ออก ไปไม่ถึง
ทำไงดีวะ ไม่เอามากเลยอะ
พี่ว่าควรที่จะทำกล่องนะ
อะไรอ่ะ มันคือเรือเหรอ
ฉันลืมของสำคัญไปได้จังใดนี่
มันคือเรือ ใช่ครับมันคือเรือ
อืม
เรือ
เรือเหรอ
เรือหรืออะไรวะเนี่ย แม่ม เอ้ยไม่ใช่ละอ่าเดี๋ยวตอนนี้ทางขึ้นทางขึ้นมีทางขึ้นตรงนี้โอเค เอาแมวเอ้ยเนี่ยขอดูรวมๆดิ
ดูรวมๆแล้วเธอนี่มีเสน่ห์เหลือเกิน
เออ เอออาจจะดูรวมแล้วมีเสน่ห์ก็ได้นี่ดูดูดู เออนะเอ้ยเราซัดมาดิว่าแต่มันคือไอ้ยังวะ
สำคัญแต่ก็สำรอง
อ่าผมว่าผมผมว่าผมไปตัดไม้ต่อดีกว่า
อ๋อก็ว่าทำไมวิ่งไม่ได้ไม่ได้กินอะไรเลยนี่หว่า
แม่ม เห็นเรือตัวเองต้องพูดว่าอีหยังว่าเลยนะฮะ ระดับนี้แม่ม
ไม่ค่อยมี
เรือผมว่าสุดแล้วถังเยอะขนาดนี้ว่าสุดแล้วนะครับผม <laughs> ไปดูเรือของมีนากันครับ
วันนี้คือใคร
โอ้
ไม่
โอ
เธอ้
อันนี้น่าจะลอยอันนี้น่าจะลอยไปกาแล็กซี่เลยแหละไปหาในการเป็นเทนเลยฮะ โอ้ What the mail I will talk about bro เดี๋ยวผมโอ้นี่ติดนิดเดียว นี่คือมีนาโอ้ what the อู้ลอยเลยอันนี้ลอยเลย ไอ้ว่าอันนี้มีนาลอยเลยนะลอยแบบลอยเลยอ่ะ
ไม่เห็นไม่
เขาน่าจะเป็นคนที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุด
เฮ้ยได้ได้แบบใช้ทรัพยากรน้อยดีเด่น ยังมีแบบเออมีให้แบบ อ่ากัปตันได้ลองดมดอกไม้ด้วยฮะนี่อะไรอย่างงี้โอ้ โอ้ยไม่นะพายุฝนฟ้าคะนองเข้าทุกคนก็ไอ้เล่นนะฉันต้องใช้พลัง
ไหน
เร่งสปีดคือ ดมดอกไม้แล้วมีพลังของย่านะเป็นเน้น
คนสั่งเลยฉันทำ
ของย่าเนี่ยเป็นเน้นธุรกิจแล้วก็เน้นเดทนะครับ
เองเอง
เนี่ยเป็นแบบเรือที่นั่งคู่ไงแวบแวบแวบโอ้โหนี่คือย่าไปตกปลาเลยนะฮะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
อันนี้คือมีนาเหลือคนเดียวฮะแล้วนี่ดู โอ้ยนี่โรแมนติกจัดดอกไม้สีชมพูด้วย นี่คือล่าคำเตือนนะครับคนที่ต้องคนที่ขี่เอ่อคนที่เป็นคนบังคับเรือนี้จะต้องเป็น คนที่มีแฟนแล้วนะครับอย่าให้เป็นคนที่ไม่มีแฟนนะครับ <laughs> คนถ้าให้คนที่ไม่มีแฟนมาขับเรือนี้ กำหมัดแบบ อันนี้หักละโอ้ยอันนี้ข้างหลังกำลังหวานเลยโอ้ยที่รักค่ะ ไอคนไอคนที่แบบคนที่แบบนี่ก็กำหมัด แม่ง แบบหักไม่ไม่สนแล้วชื่อตัวเองหักเลี้ยวไปชนโขดหินแม่งตูม หายหมดอ่ะ หายทั้งคู่รักหายทั้งคนขับอ่ะ มาทีนี้พวกเราทำเรือเสร็จกันทุกคนละ เอาล่ะเราจะมากดเสกมันกัน ผมว่าเรืออาจจะล่มจมก็ได้ เอานะ เสียม สอง ก่อนชื่อแป๊บแล้วชื่อเรือเลยมาแล้วครับมาแล้วมาเรือผมมาแล้วเรือมีนามันบักหยิบติดกับอันนี้เปล่าเนี่ยมาแล้วเรือผม เฮ้ยนี่เรือใหญ่
คำคำอธิบายก็คืออะไรก็ไม่รู้
เรือลอยได้ไหม นะนี่กด อา เรืออยู่ได้เรืออยู่ได้เฉยเลย มาน้ำมันมาน้ำมันมาน้ำมันต้องมาแล้วแต่เรือมันเอียงฮะดูดู โอ้ โอ้นี่เป็นแบบฝึกไม่ค่อยจะสัตว์ชั้นดีนะดู เฮ้ยเรือผมได้ว่ะเรือผมไม่ผมเรือผมไม่ล่มจมเว้ย ประสบความสำเร็จโอ้ประสบความสำเร็จโอ้ my god ไม่ ประสบความสำเร็จมากโอ้ my god เรือ
ทำไมเขาออกไม่ได้
โอ้ยมาหนึ่งนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะมาหนึ่งโอ้ my god my god โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยมีชิ้นส่วนเรือของเธอหลุดด้วยอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูครับเออนี่ขึ้นได้ละ โอเคอันนี้ขึ้นได้ละมาเรือผมปกติเรือปกติปกติมากปกติมาก
อัน ฟัก
เออขึ้นมา เรือ
ไม่อธิบาย
โอเคเดี๋ยวใส่เชื้อเพลิงแป๊บนึงแกผมใส่เชื้อเพลิงแล้วมา เรือ
นอกจากนี้คือการเช็คขอบด้านใน
มา เดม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 
ที่สุด
เดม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 โอ้
นั่งก็ไม่ได้
โอ้แต่ครั้นี้เรือไม่บินเว้ยเฮ้ยเรือเรือผมน้ำหนักเบาฮะมันเลยไม่บินเงี้ยแน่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 โอ้ ลาไปเรือสุดจัด
ไม่อยากสร้างเรือสองสอง
แน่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 
ไม่อยากสร้างเรือเลยเธอ
จะบึ้มบึ้ม
เรือเขามาคันใหญ่
แน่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  แน่แน่โอ้ย
โชว์
แน่แน่แน
เอาเฮ้ยเราจม
่
เรือตัวไม่เสกว่ะไม่เสกว่ะ
โอ้ยแน่แน่แน่
ไปหลับ
เฮ้ยแต่เรือเราสำเร็จเฉย มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรือย่าต่อนะเดี๋ยวดูซิว่าเรือย่าเป็นไงครับตอนนี้เรือผมก็จะจอดยังท่าเรืออย่างปลอดภัย ตูมโอ้โห ที่สุดเรือไม่พังกระจายแล้วมั้ง
ลาก่อน
มาโอเคตอนนี้เรือผมได้จอดบนท่าเรืออย่างปลอดภัยแล้วตอนนี้ผมกำลังเลยจะไปหาอีกต่อนะว่า
ลาเรือฉัน เรือฉัน
เรืออีจะเป็นยังไงบ้างนะฮะดูซิว่าที่นั่งคนขับหรือว่าอะไรอย่างนี้จะเป็นไงบ้างนะฮะเดี๋ยวลองไปดูแป๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือจะโค้งเรือจะโค้งโอ้ย โอ้ยเอาดอกไม้ ดอกไม้
เป็นบ้าหลายปี
ดอกไม้สวยเหลือเกิน เออมา กด R อ่าถอยหลัง งานโอ้ยเรือเธออย่างเร็วเลย นะอ่าตอนนี้เรือยากแล้วมาดูดิ เรือโรแมนติกสุดจ้าบที่มีรูสามรู แปะได้ปะนี่อุ้ยเรือยากเร็วฮะเรือผมไม่ค่อยเร็วว่าเรือผมใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยคล่องตัว
เรือเขาเล็กไง
ไหนดิ ไหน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 ดูดิ โอ้ยนะนะ
ไม่ได้
โอ้ จะออกไปแตะขอบฟ้าโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยดีถอยหลังทัน อู้เรือเธอนี่ตึงจริง
หืม ก็
What the เรือตัว โอ้ my god เรือเธอกินอะไรเข้าไปเดี๋ยวมันแรงในขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยปลาฉลามมันกินเรือผม
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เรือตูมันไม่ได้จมใช่ไหมเรือตู what the what what the
ตายแล้ว เรือบึ้มแล้ว
เรือ
เรือบึ้มแล้ว
เรือ
จัดการไอ้ปลาฉลามนั่นเลย
ไม่เรือ You go I go
จัดการไอ้ ปลาฉลามเลย
what you see I see You know my never
ส่วนเครื่องในปลาฉลามทั้งหมด ส่วนเครื่องในปลาฉลามทั้งหมด
มันจับแกมาบูชายัน มันแกมาบูชายันให้กับเรือฉันตายไปซะไม่ต้องมาย่องหน มึงตายไปซะเนี่ยแกบูชายันให้กับเรือฉัน
เครื่องเอ่อ
เรือไม่เรือผมมีนาสรุปเรือมีนาไปบ้างเดี๋ยวช่วยแป๊บ มีนากำเนิดกี่ครั้งแล้วเนี่ยเป็นไงนะ
รอบละ
เดี๋ยวลองเชิญให้อีกทีหนึ่งนะเอ้ยมีนาลืมใส่น้ำมันปะ มีนาไม่ได้พูดมีนาลืมใส่น้ำมันปะใส่ยางน้ำมันอ่ะ
ไม่ลืมมันใส่ไม่ได้กำลังหาที่วางใหม่อยู่ ทุบออกก็ไม่ได้ด้วยนะ
สรุป
ทุบออกก็ไม่ได้ด้วยนะ
จริง สรุปคืออาจจะได้จบแค่นี้เหรอเรือมีนาเนี่ย
ฉันอุตส่าห์เสียเวลาสร้างแกตั้งนานแกไม่ออกมาให้ฉันได้ขับสักนิดออกมาให้ฉันได้ขับสักนิด
ดูหัวเราะนะดู มันบอกว่าอันนี้มันมันอันนี้ไม่ได้อ่ะดูดิดูนะ
ไอเรือนี่ละคุณ ไอเรือนี่ละคุณ
ใจเย็นว่าเรือ เนม
ฉันอุตส่าห์ลงทุนกับแก แล้วนี่คือสิ่งที่แกตอบแทนฉันไอ้คำตอบ
คาบุโตะกลายเป็นคาบุโตะ นี่คือจุดจบของเรือมีนาสินะ ก็นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จริงละ
subscribe ครับก็จะคลิปขอตัวลาไปก่อนครับเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้นะครับเรือที่ชนะเลิศได้ก็ได้แก่มีรางวัลชนะเลิศทั้งหมดสามรางวัลครับเรือที่ใหญ่ที่สุดก็ได้แก่เรือของผมนั่นเองและอยู่ในท้องปลาฉลามเรียบร้อยแล้วไม่สิ อยู่ในเครื่องบูชายันนี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรือที่สง่างามที่สุดได้แก่เรือของมีนานั่นเองนะครับต่อไปเรือที่ใช้ทรัพยากรประหยัดที่สุดได้แก่เรือของของขวังยายีนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันเดี๋ยว เรือยีคว่ำ ไปเลยไอ้ เรือยีคว่ำเออ กดอา
ไปเรือจริง ไปละ
สรุปคือนะฮะ
งอน
สรุปคือเอาง่ายๆก็คือ ในในพวกนี้นะไม่มีเรือใครรอดสักคนเลยยกเว้นอาหยี มีเรือยาหยีคนเดียวรอดเนี่ยเรือผมโดนปลาฉลามแอมไปกินละเรือมีนาก็ใช้งานไม่ได้ <laughs> สรุปคือเรือที่มีชีวิตรอดคือเรืออาหยี ตาย
เรือมันเนรคุณ
เรือมันเลยละคนไอ้ปลาฉลามนี่ผมจะเอาไปสังเวยไปละไปสังเวยดีกว่า